มาเบิ่งเรื่องของผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกันแน่นะคะ โดยการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีก็ถือว่าคึกคักค่ะคุณผู้ชมคะพี่น้องประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะ โดยที่หน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ วัดเลียบนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่คือหน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ วัดเลียบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลาเปิดหีบเลือกตั้งนั่นก็คือ แปดโมงก็พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกะต่างทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงเช้าค่ะว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและก็สังเกตการเลือกตั้งในแต่ละจุดโดยการเลือกตั้งในเทื่อนี้มีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจำนวนสองราย นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งนางสาวพิทยาชัยสงคราม หมายเลขสองก็คือนายวิสรุตสวัสดิ์วอน โดยเมื่อช่วงค่ำของวันเลือกตั้งนะคะทางเว็บไซต์เทศบาลนครอุบลราชธานีมีการเผยแพร่ข้อมูลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างบ่ได้เป็นทางการแบบรายเขตนะคะ โดยนับคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม หน่วย ผ่านระบบการประมวลผลคะแนนเลือกตั้งออนไลน์อย่างบ่เป็นทางการ ซึ่งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีอยู่ในเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิตี้ยูบี ดอท จีโอ ดอท ที เอช ว่าหมายเลขหนึ่งนางสาวพิทยาชัยสงครามได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คะแนน ซึ่งก็ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งในเทื่อนี้ค่ะสำหรับหมายเลขสองนายวิสรุตสวัสดิ์วอนได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน โดยผลการนับคะแนนอย่างบ่เป็นทางการหมายเลขหนึ่งก็ถือว่านำห่างหมายเลขสองอยู่ ห้าพันสองร้อยสิบสอง คะแนนนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับการเลือกตั้งในเทื่อนี้ครับมีจำนวน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจำนวน ห้าหมื่นสามพันยี่สิบเจ็ด คน และก็มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดสองหก ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งเบิด ซึ่งแบ่งเป็นบัตรดีนะครับจำนวน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบอ่าเจ็ดสิบสี่ ใบ บัตรเสียจำนวน ห้าร้อยห้า ใบ และกะบ่เลือกผู้สมัครใดจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด อ่าขออภัยครับจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ใบ หลังจากนี้เองที่มีการประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนในกรณีบ่มีขอร้องเรียนสำหรับกรณีที่มีขอร้องเรียนนะครับสิมีการประกาศผลในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแผนการเลือกตั้งได้มีกำหนดไว้นั่นเองครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการนับคะแนนอย่างบ่เป็นทางการนั่นเอง หรือว่าผู้ใดอยากจะเข้าไปเบิ่งเพิ่มเติม ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะคะ ซิตี้ยูบี ดอท จีโอ ดอท ที เอช นั่นเองนะคะ